มาอีกสิบสองห่อ เอ้ยสิบห้าซอง ครบสามสิบพอดีนะ ก็เปิดต่อไปเลยนะครับ แต่ว่าเราซอยคลิปนิดนึง มันจะได้ประมาณสิบนาที อันนี้น่าจะเร็วหน่อย เพราะว่า รัวแล้ว จำวิธีเปิดไม่ค่อยได้แล้ว เราไปเปิดวันพีซเนี่ย <laughs> แต่วันพีซขายยาก ไม่มีคนซื้อ ยันซัม อาบูลีของลิเลีย เบโลบาของแมรี่ เซมิน จิตนักสู้ของไอริสนี่นะ เรา ธรรมดาอันนี้เรามี เอส อาร์ อยู่ เทียบซะ ให้เห็นกันจะจะไป อยากได้ SAR UR ก็ได้ อะไรก็ได้ที่เป็นเพิ่มเพิ่มมา <coughs> การ์ด R นะครับ ดันบันของไดโกะ อุริมุ โฮนิต้า เอ้า นาเกียน่า อิฮิดารุมะของเอ็น การ์ด R อีกใบ <coughs> ร้อนของร้อนแกะเลยฮะ ดันบัน เกียร์ของเอ็น ยิมสปายทาว สไปค์ทาว ฟริเซอร์ เรพาวดัสของแมรี่ มีแมวด้วย แมวดำ คนหนึ่งมีมอนกี่ตัวเหมือนเนี่ย เจอต้องมีร่างสองอะไรด้วย วิวัฒนาการ <coughs> โอ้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 อันนี้อะไรวะ อา อา สิ ซึลุกุของแมรี่ โลไลโวน โซโบมากิ สไปค์เอเนจี ฟึบ ฮาราบาลีของนันจาโม นี่ไง ฮาราบาลี แต่เราอยากได้ SAR นะ ได้ อาร์ อาร์ มาหนึ่งใบ หน้ามันเด๋อดิ โอ้โห นี่ พี่เหนียวไปไหนเนี่ย ดึงจน นิ้วจะหลุดแล้วเนี่ย สองเหนียวเหนียวรุ่นใหม่ ว้ายขาวครับ เนคควาล่า ปาสุรุของเอ็น โดโรบังโค นินดอลของไดโกะ ฮักโคซิตี้ โอ้โห การ์ดตี พวกเทรนเนอร์นี่มันแทบจะไม่ซ้ำเลย มันเยอะไงเบอร์เยอะแบบโอ้ ฟาด การ์ด อาร์ ผมจะได้การ์ด อาร์ เยอะกว่าโอทาจิ คิวะวาของลิเลีย ซูโรสคินของแบแบของแมรี่นะโอ้การ์ด อาร์ นะ มาราคาจิ ตัวใหม่ๆมัน นี่เป็นลูกาลูกัน ฟึบ ว้ายขาวล้วนนะคาเตอร์ปี วูลูของฮอป อารุมักกะของ N Energy Recycle ซาไดจาของฮอป บางคนก็ใช้ธาตุดินธาตุไฟอะไรไปเลยนะ บางคนก็ยังมีปนกันอยู่บ้างใช้สองธาตุ เอ อาร์ มาอีกแล้วนะครับใบสุดท้ายของเราเนียโรเต้ความคุ้นเคยของ เอ็ม ซี ซ้ำ ฮาซิโบ ยาเพิ่มพลังงานของ N เอ อาร์ เป็นฟุบโอ้โหแกลอบ มา <laughs> เจ้ามา ไม่สวยเลยภาพม้าเหลือง ม้าไฟอะไร โทนิต้าป่ะ อัปเกรด จะเหลืออะไรให้ลุ้นแล้วเนี่ยยันยันมา ยาจีรอนของไดโกะ ทัตสึเบ ซ้ำแหละ อาเมอร์กาของฮอป นกอะนกดำไข่มุกของลิเลีย <coughs> อ๋อมีคาร์ดสีชมพูอีกอันเนี่ยลืมเลยเทปโปโอ โจโรเนโกะของแมรี่ โพนิตะ มารุไมของนันจาโม และ เอาไม่ใช่เป็นการ์ด อาร์ อาร์ อีกใบ โอลองเกะของแมรี่นะฮะ การ์ด อาร์ อาร์ แม่เออว่ะไอการ์ดชมพูไม่ออกนี่ว่ะ ต้องมีสิ <coughs> มันก็ยังลุ้น SAR อยู่ เอ อาร์ น่าจะออกครบแล้วสามใบคาจิชูออนแบท ซึนะเฮบิของฮอบ ยารักษาแผลอย่างดี ฟึบอ้าคาปิกอนของฮอป ก็ยังดีนะคาปิกอนของฮอป ตัวการ์ด อาร์ ก็อาจจะยังพอมีราคา หลักสิบบาทใช่ป่ะ <laughs> บางคนเราชอบเนี่ยคาปิกอน Dynamic Place แต่มันอยู่ที่ท่าเลยใจกว้าง วาย ฮาซึเบรโล อาโอคาราสึ ซิมโบล่าของ N กิกิเกียของ N การเลือกสรรของทาเคชิ มาสามซองสุดท้ายไม่มีสีชมพูไอ้ตรงนี้ดิ มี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 ต้องมี ได้ลุ้นไปจนหยดสุดท้าย เฮ้ย ไม่มีวะ <laughs> เมแทงโคโคคาระของฮอป กิโมของแบรี่ ของแมรี่นะอ้าว นี่ไง โบมันเดอร์ อาบุริบง โบมันเดอร์ การ์ดอาร์อีกใบ อาร์ อาร์ นะ <coughs> มุดสองซองสุดท้ายแล้วต้องมีแล้วนี่ เฮ้ย ไม่มีการ์ดชมพูอ่ะ สนากิลาส เกียร์ของ N โจโรเนโกของ N ตัวแรกเปลี่ยน แกนหลอกของนี่คือมาไฟคือตัวนี้ โอ้โห ซูมไปแล้ว เฮ้ย ไม่มีการ์ดชมพูอ่ะ ตลกอะ หรือมันไม่มีเซตนี้ เฮ้ย มันต้องมีดิหลังๆ มันจะออกมาตลอดนะ เฮ้ย ไม่มีจริง เออเซตนี้ไม่มีเอ็น ไม่มีการ์ดสีชมพูเหรอ โนคอจิ เอ้า โคโมลู เออว่ะ หรือมันไม่มีจริง โดการ์ด จุเปตะ จิตนักสู้ของไอริส มาอีกแล้วอ๋อ โอ้โห แสดงว่ามีแค่นี้ ได้ อาร์ อาร์ อีกสองใบ สามใบนะฮะ มีนันจาโม่เนี่ย ลาบาลี มีโบมันเดอร์ มีโอลองเกะ ของแมรี่ ได้ ตัวแกลลอบมา อ๋อ มา ต้องใส่ให้เรียบร้อยเนี่ย ใส่ซองให้เรียบร้อย สำหรับระดับ อาร์ อาร์ ขึ้นไป นันจาโม่ อยากได้นันจาโม่ SAR หกกล่องนี้ยังมีลุ้นหรือเปล่า แต่ไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่คงจะยังแกะไม่ทันนะฮะ พรุ่งนี้จัดกระเป๋า ไปเที่ยวก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วว่ากันใหม่ ไม่ได้จัดอะไรเลยเนี่ย ไปวันอาทิตย์นะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ